สวัสดีค่ะยอนเองนะคะ วันนี้ยอนมากิน สมบูรณ์ซีฟู้ดนะคะ อันนี้เปลี่ยนสีเนาะใช่ไหม
ใช่
สีแดง
ไฟสวยนะ
ฟ้า
สมบูรณ์สุรวงศ์
ใช่สุรวงศ์
หิวไหม
หิวหิวหิว อยากจะกินปูข้าวพงพอดีนะ
ได้
แล้วอยากจะกินข้าวผัดปู
ดึงดึง
ต้องทำ QR code เช็คอินแล้ว ค่ะ
เจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ
지금 이렇게 프로모션을 하고 있습니다. 999. อันนี้ก็ 999. 짜란.
เลือกหมดยัง
ยัง
ก็ตอนนี้เลือกข้าวผัดปูแล้วปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหม
ข้าวผัดกุ้งใช่ไหม
อืม
อืม
อ๋อน่ากินมากอะ
อืม ดูอะไร กินอะไรก็
อืม
โอเคครับผมเก่งอ่ะ
โอ้เสร็จแล้ว
ค่ะ โอ้
อร่อยแน่นอน เขียนแล้วอร่อยแน่นอน
ยันสังเกตควยค่ะ มาเร็ว ข้าวผัดปู เค진짜 많아โอ้ต้มยำกุ้ง
อ่ะของยู
อ่ะอ่ะแมวแมวแมวเอาไป
ของยู ไปกินบ้างกินแล้ว
ไม่เอา ไม่
อืม
โอ้น่ากินเนาะโอ้โห โอ้
저 이거 좋아해요. 저 원래 생선 잘 안 먹는데 태국 와서 이런 생선을 많이 먹게 되었어요. มาด้วย โหข้าวโพดเกาหลีค่ะ เอ๊ะผักกระพงมาหมดยัง
ยังมาไม่ครบยัง
ยัง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ <laughs> เซลเซล ค่ะ
อืม โอเค
โอ้ 허이정 가족입니다. 따라라라. 갑자기 행복해졌어.
อะไร อะไร
먹자.
อืม อันนี้ก็เลยกุนเชียง กุนเชียง อืม
음.
적당히 보들보들한 게 진짜 맛있다.
เอาไหมปลาพริก
응. 락
เป็นไง
응, กินสิ
อืม
อย่าบอกอันนี้ก็แต่คนเฉียงเฉียง
กุนเชียง
เอาข้าวอีกไหม มา
ใช่ที่นี่นะจริงๆสำหรับคนเกาหลีมีชื่อเสียงมากอะ
อืมคนเกาหลีคนญี่ปุ่นมีชื่อเสียงมาก
อืม อ่าใช่ ฉันนะที่นี่ ค่อยมาด้วย ตอนแรกอะกับ
อืม
เนี่ยคนญี่ปุ่นนะ
มาตอนนี้คนมาตอนแรกคนเยอะไหม
มาโพส เยอะอยู่
อืม
ต้องรอนะ
อืม
อืม 이거 어묵 같은데? 어묵เหรอ
ไม่ใช่เอาหมก ชิ้นกุ้งเจล
กุ้งเหรอ
อืม
อืม อืม진짜 고소하다.
อืม
ไม่มีอะไรไม่อร่อยอะ
อืม
ถ้าโควิดหายก็พ่อแม่พามาที่นี่ด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อวาน
อืม
ฉันคุยกับพ่ออะพ่อดูคลิปยอนอะแล้วอยากมามากๆอืม
อืม
คิดถึงไทยมาก
อืม
ขอโทษนะพ่อ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่าอร่อย
อ่า
เดี๋ยวนี้ยังกินน้ำจิ้มซีฟู้ดได้นะ
เก่ง
แต่ผักชีไม่ได้ <laughs> ยังผักชีไม่ได้อยู่ <laughs> ผักชีกับอะไรนะอันนั้นยิงกิ้ง ยิง
ขิง
ขิง
อ๋อขิง ขิงร้อน
แต่ขิงก็เวลาอยู่ที่ญี่ปุ่นก็กินไม่ได้
อ๋อขิงดองแดงๆ
ขิง เออ
อืม
แล้วเวลากินซูชิก็มีด้วยอ่ะไม่ได้กินขิง รอเล่น เอ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ของยอนนะ กินของยอน
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยครับสองถ้วยครับ ขอคืนให้
เอ้า แย่งกินของยอน
อืม
กินจ้ะมา โอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆสิ ไม่ของยอนเหรอ
อืม โอ้โหโอ้โหเอาอาหาร
เนี่ยของคุณเนี่ย น้องไออร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ทอดมันกุ้ง อันนี้ต้องจิบนี่ อันนี้หวานหวาน นี่รู้สึกน้ำผึ้งนะ
ไม่ใช่
ใช่แต่รู้สึกน้ำผึ้ง
ไม่ใช่
บีบยากได้แล้วค่ะ
ยังไง จะลองชิมเหรอ
แน่นอนรู้ว่ารสชาติอะไรรู้แล้วแต่
อืม
เล็กๆได้ไหม
อ่ะลองชิมเล็กๆเล็กๆดูเผื่อกินได้ จะได้ปลดล็อกตัวเอง
อันนี้คือยายเนาะ
อืมนั่นแหละทั้งก้าน เต็มคำ ลุย ลุย Nope. อร่อย เอาอีกไหม อ้าว
แต่เป็น ข้าวเหนียวมะม่วง กินหมดแล้วค่ะ
เรากินหมดได้ยังไง น้องไอกินคนเดียวนะน้องไอกินเยอะ
น้องไอกินคนเดียว
น้องไอกินเยอะสุด จานนี้หมดนะ
ตอนนี้สั่ง
ของหวาน
ของหวานค่ะ อ๋อกะทิใช่ไหม
อืม
ที่นี่คือ
จริงๆแล้วยอนยังไม่ชิม มะม่วงกับ ข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวสิถึงจะอร่อย
ไม่คนก็เลยคิดว่า อะไรนะ
ข้าวก็คือข้าวอย่างเงี้ย
ใช่ข้าวก็ข้าวแล้วผลไม้ก็ผลไม้ใช่ไหม
อืม
โอ้
อืม
โอเค
จริงๆเขาเอาไว้โรยข้าวเหนียวนะ
ใหญ่มากเลยข้าวเหนียวเล็กๆ เจยงชอบมากอ่ะ ยอนไม่เป็น คู่กับข้าวเหนียวกับมะม่วงแต่เจยงชอบมาก เจยงดูอันนี้ก็น่าจะคิดถึงมาก
เออครอบครัวเนาะ
ครอบครัว
ใช่ในห้องครอบครัว ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยจุง
ค่ะขอบคุณค่ะ
สีแดงสีแดง
วันนี้คลิปแค่นี้นะคะ กดติดตามและ subscribe ให้ยอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อาจ๊ะ
ไปกลับบ้าน
วันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากไป